สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้า Isuzu D-Max ได้ทำการ upgradeไฟหน้าเป็นตัว แปดจุดหนึ่ง บลาด Quick Start พร้อม Audi Daylight นะครับ มาดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สตาร์ทรถครับ ไฟหรี่ครับ ฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ปล่อยครับ projector ทางเราเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สูงครับ ปล่อยครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มในตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาขอบคุณครับ